ขึ้นเหรอเนี่ย
อุ้ยมันมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลย พี่ใหญ่เดี๋ยวผมจัดการเองครั้งนี้
ไปเลยไอ้น้องเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะแกจะต้องมาเป็นของฉัน
ของอะไร
โดนเนี่ย
โอ้ยไปโอ้
เชื่ออย่าง
ไปต่อยดิ ต้องจึ้งตัวฉัน
อุ้ยพี่ใหญ่อ้ออ้อ
วันสองอีเจอ พี่เตรียมก็จะมี
พี่ใหญ่เดี๋ยวผมจะช่วย เฮ้ย เฮ้ยตายแล้ว ออกไป ยินดีที่รู้จักผมคล็อกแมน โปรดรับนี่ไว้ด้วยครับ โอ้โอเค เดี๋ยวท้ายนี้ฉันจัดการเอง หืมโอ้ทีนี้ก็ได้เวลาเริ่มตามแผนเราได้แล้ว
หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ไป หยุดเวลา เอาละทุกคนไปตามตามแผนซะ
เอาล่ะเนาะอะไรอ่ะ เออใส่นี่ ได้เวลาระเบิดผิดตรงนี้ผิดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
ขอให้กลับบ้านไปเลย เอาละ หนึ่ง ศูนย์ไป เยี่ยมมาตั้งแรงที่ไหนวะ
ช่างงดงามมาก เยี่ยมเลย
ขอบคุณเนาะ